Watch out! Watch out!
มันอยู่ไหนน่ะ
Watch out!
เอา
เออ เบอร์สาม ไปแย่งขนมมากินได้ไงวะ ตักนั่นแหละ เออ
ก็ห้าวด้วยเลย โอ้ยโอ้โหเพื่อนมันสามตัว มันนอน
ไปหลังเข้าหลังเข้า
ไม่รู้ว่าโอเค
เออแปลกันก่อน มาดิ โอ้กระสุนหมด โอ้โหซ้ายขวา น่าจะเหลือสองตัว เหลือ
ไม่ยิงไม่โดน
พักกันตอนนี้
เบอร์สาม มีตัวมาก่อนอะไรกัน บอกว่ามันรอ มันมาได้ มีตีมาข้างล่าง น็อกหนึ่ง
ด้วยรับด้วย
ไม่ใช่มา เป็นรถมาเลย
มา
น็อกสอง
มีตัวกำลังอ้อมหลังระวังนะ
ฝั่งไหน
ฝั่งเบอร์สาม
Marked a location.
โหล เฮ้ย ต่อเลยนะเออก็ตาย
เออ
ยินชากฤษเฉลิมวงศ์ส่ง 100 ล้านบาท
มันออกซ้ายมันออกซ้าย
สู้ๆนะ
สองตัวเลย
Watch out!
ไม่มีตัว
มันวิ่งมาทางนี้ได้ไงอะฉันมองแต่ซ้ายโอ้โหเกือบไปแล้ว